ซูเหยียนอ้าปากค้าง ท่านจะให้ข้าฝึกวิชาภายใน หรือเจ้าคิดจะรอให้มีดเล่มต่อไปมาเสียบกลางอกเจ้าก่อน เขาตอบเสียงเรียบไม่มองหน้าเธอ นั่นคือครั้งแรกที่หลิงอี้เฉินปกป้อง โดยไม่พูดคำว่าปกป้อง และครั้งแรกที่ซูเหยียนจะเริ่มเข้าสู่เส้นทางของผู้ฝึกปราณ พลังที่ไม่ใช่ของโลกนี้ คืนต่อมาเธอลองนั่งสมาธิตามหนังสือ หลับตาทำใจนิ่งเริ่มเคลื่อนปราณตามจุดที่เขียนไว้ในภาพ แต่ทันทีที่เธอเริ่มหมุนเวียนพลัง พลังคลื่นแปลกประหลาดบางอย่างแผ่กระจายจากกลางอกของเธอ มันไม่ใช่แค่ลมปราณธรรมดา แต่มีลักษณะเหมือนมิติพลังซ้อนทับ พลังที่ดูเห็นความเคลื่อนไหวล่วงหน้าได้ในเสี้ยววินาที นี่มันพลังสัมผัสอนาคตผสานกับลมปราณ และในช่วงขณะนั้นหินกำไลสีม่วงเงินที่เธอใส่ติดตัวมาตั้งแต่ทะลุมิติ เปล่งแสงอ่อนราวกับสะท้อนพลังต้องห้ามที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอ และสายตาหนึ่งที่เห็นทุกอย่าง หลิงอี้เฉินยืนอยู่บนหลังคาเรือน มองผ่านม่านไม้ไผ่เห็นร่างหญิงสาวนั่งนิ่งในแสงจันทร์ นางไม่ใช่แค่บ่าวหญิง นางคือปริศนาที่ยิ่งข้าเข้าใกล้ข้ายิ่งถอนตัวไม่ขึ้น ในดวงตาของเขา เริ่มมีบางอย่างเปลี่ยนไป